สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีเอฟซีซูฟูซูคนเกาะกากันอีกแบบเมือน,นี้เนาะมาจูปป่ปลาพี่น้องจูปป่ปลาอยูหย่ห่วยหลายคนแล้วเหมือนนี่แบบมากินอยู่ห่วยได้นะมือนปลาโดรโดปลาโรดปลาโรดโอ้ยลงเกลื่อนเลนี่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 

พอปลาคอปลาคอน่อยปลาน้อยมัน <Syn> ต <Island> ันใหญ่เออโอ้มี่เย็นพอนี่เนาะเป็นก็เป็นจุกยืนน้ำนำหัวไอ้น้องเขาตันใหมตันใหม่นี่เนี่ยเขากระเปิดไปตายจะได้ป่านปลาคอปลาเก่งปลาคอปลาซิ่ว หายยู่นะสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเกือนหนึ่งสบายดีหายเอื่อยพ่อแม่เอาอาปลาดุ่งที่อยู่ทางสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศต่างๆในทว่วโลกอะไรวกันเนาะสบายดีโอ้คึ้ไห่ตัวใหญ่แทะเย้ย้เปนโดดมากาบ่ปลาเบิ่งเบิ่อเม่อนเลีกยงตัวเลยนี่ใครใเนี่ย ่ตักเหลือบเวียนหอมชิคกูดิโอ้กินปลาน้ำพวยเมือนเนี่ยสวัสดีเท่าเซนสวัสดีสวัสดีไครนี่นอกฟ้าซิโอพี่น้องเดี๋ยวพ่อเอาไปก่อยเอาไปก่อยสอีโอขากดีฮะ ยี่เถิงเหรอมีเนาะข้าจูบมันอยู่ในหินใช่สิตันหัว้วก็บจิ๋วใคักพี่น้องแบบก่อยก่อยกินสดๆเนาะตำับปลาซิวแน่นี่นี่นี่กี่น้องเอ้ยเนาะปุ่นเป็นโม่อยู่ปุ่นก่อยกินสดๆโอ้ยว่านนั่นคว่ำแสบแต่บางคนกับโบมักกินดิฟมากะขัวเอากะไรเนาะ เดี๋ยวนี้พ่อไร่พ่อไร่พี่น้องเลยปลาคอปลาคอปลาเก็งโหดขึนมาตลอดจวบังเตะเาหรอนี่รปลาซิวนี่หน่ามจเองนี่นี่นปลาซิวปลาซิวโอ้ก่อยเนาะคากได้นี่ กปป๋วยปลาซิวอู้เป็นโมเป็นโมเดี๋ยพี่น้องเ๋วยปลาซิวได้ดีเนี่ยนากินปลาเนาะโอ้โหโบราณจ้ะ ปาคอมันโดดขึ้นมาจริง่โอ้มวลนี่เนาะมวลมวล,มวลกินปลาเนี่ย แก่กันมากนะปูกปับปูไปเรื่อยๆเนาะแมาว่ามันเป็นน้ำเป็นน้ำห่วยเนาะพี่น้องว่าเมนน้ำน้องเนาะปูปลากัสจิ้มอะไรไนไหนเนี่ยมีแต่ส่วนน้ําจิ้มเมนปลาซิวปลาซิวปลาเค็งปลาคอกลางอันนี้ธรรมดาเานีาะพี่น้อง

บรรยากาศมันนี่โมหอนภายในเนาะพี่เนาะแดดอยู่แต่วราโมหอนอบเอาเนาะเย็นเย็นยุ่งนี่ตัวนี้เหอเห็นมโตสามสี่อ่าโตก็อยู่ในอะไรบ้ในกองอเอางกีนี่ โอ้นาบ้ในคลองนในคองไลยกูนีอยู่เห็นอยู่เออเก็บไปเลยกลิ่นปลาตามธรรมศาสติไล้แล้ววฮะหลดก้นมาตลอดเนาะ นะพี่น้องว่าปลามันมันม,นมากดูดขึ้นมาเนาะพอหนามันจีเวิร์ดเนาะบืนบืนมันบืนไปแนละ้วบรรยากาศเหมือนเนาะพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีโว,ว,ว้ยพี่น้องกินปลากินปลาเหมือนนี่เนาะ

อันนี้แมงดาเนาะเออเข้าเอื่นแมงดาพี่น้องข้าวพนเนาะพนกับเสียบเจืออะไรพี่น้องหนามอะไรโอ้โปลาซิวร้ายขนาดเป็นหมูเป็นหมูอยู่ก่อยก่อยเนี่ยนี่โอ้ยตายเลย ที่เดี๋ยวว่าผมทำนี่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 โอ้โดดขึ้นมาเลยพี่น้องโอ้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 เอาคักคักเอ้ามันสีโดดขึ้นมาเนาะพ่อมันหนามันสีเบิดกระโดดโดด เน้มองของแก่ะปงปลาซิวพี่นองมัวมันไดเป็นโมเป็นโมัใหญ่ใหญ่ก่อยถากพี่เนาะโบกง่ายเลยพี่น้ะงต่ไม่ได้เก็บบ่นโปลาซิว ดาอีกนาะเต้าในปลามันสีข่าตม้มแล้ว่าเนี่ยเบิ้งมาแล้วพี่น้องอ,อ,อืออะล่ะสอซียวกินปลากินปลาพี่น้อง เต่าต้มเนี่ยเนาะวันนี้เนาะโอ้ยเป็นโมเป็นโมอยู่ปลาซิวเออพี่น้องเลยเบิ้งขนาะเปลี่ยนเป็นเพนหมูปลาซิว สอนเอาปซิวอเออคี่ๆๆฮมันมา้อกนกตันามั่้น้ริองอ่าะ em chỉ chép bạn chỉ nào đấy

ใส่เหยีไหนโอ้ขำหนึตัวหนึ่งหนอยรอโอ้ใส่กับเจ้าน้าไม้สมเนาะเออเอาไัวไหนทำไายังลายยังไหยยนะโอ้ยเออไม่ไงปันได้นะโอ้ไไปไๆไดแล้วเราสิเฮีย leg. ขุยค oh. ้ายิงใหญ่โอ้แสบเลยพี่น้องไอ้แนี่นี่เนาะป่าตัวเป็นๆนี่น่าก่ายะวันนี้ขาเสือเยอะหน่อยขาเสือเยอะ่อยจักเก็กลงไปเออเรียบร้อยพญาตายเวิร์ดบัด